สวัสดีครับ พบกับผมพี่บอยปลาปลากัด จากร้านบอยปลากัด วันนี้ก็เอาปลากัดสวยๆนะครับ มาเปิดแบ่งปันกันอีกแล้วนะครับ เป็นชุดคู่รักสวยๆเลยครับ ถ้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหาพ่อแม่พันธุ์สวยๆ เอาไปทำพันธุ์นะครับ ก็เข้ามาดูคลิปนี้ได้เลยครับ สำหรับท่านใดนะครับ ที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยครับ จะได้ไม่พลาดรับชมปลาสวยในคลิปต่อไปของเรานะครับ มาถึงชุดคู่รักคู่แรกของเรานะครับ คู่นี้เป็นกลุ่มสายเลือด โคยกาแล็กซี่เลด มุกชมพูฟ้านะครับ ตัวผู้อยู่ด้านล่างขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วครับ ตัวเมียที่ว่ายไปว่ายมานั้นขนาด หนึ่งจุดสาม นิ้วครับ ตัวเมียก็เริ่มมีไข่เยอะแล้วนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับ ก็เอามาเปิดแบ่งปันกันที่คู่ละ แปดร้อย รวมส่งเลยครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็แคปรูปหน้าจอนะครับ แล้วก็ทักไลน์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า แปด สี่ แปด สอง แปด ครับ ก็ทักไลน์ที่เบอร์นี้ได้เลยครับ ชุดนี้ก็ถือว่าเป็นปลาที่สวยงามมากๆเลยนะครับ สำหรับคู่นี้ เป็นคู่รักคู่แรกของเราเลยครับ เป็นปลาพื้นเนื้อสีแดงนะครับ แล้วก็ติดมุกสีชมพูฟ้านะครับ เคลือบเงานะครับ สีสันก็มีความเข้มสดนะครับ ตัวผู้ตัวเมียพองเก่งนะครับ ลูกออกมาก็พองเก่งเหมือนพ่อแม่แน่นอนครับ ถ้าท่านใดนะครับที่ถูกใจนะครับ ก็ รีบทักทายกันเข้ามาด่วนเลยนะครับ สวยงามมากๆเลยครับผม มาถึงคู่ถัดไปของเรานะครับ คู่นี้ก็เป็นชุดคู่รัก ตัวผู้ด้านหน้านี้ขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วครับ ตัวเมียตัวที่ว่ายไปว่ายมานี่ครับ ขนาด หนึ่งจุดสาม นิ้วครับ คู่นี้ก็เอามาเปิดแบ่งที่คู่ละ แปดร้อย รวมส่งนะครับ ตัวผู้ตัวเมียเป็นปลาที่พองเก่งนะครับ แล้วก็ยืนน้ำสวยนะครับ เป็นปลาที่มีนิสัยที่พองเก่งนะครับ ได้ลูกออกมาพองเก่งและก็สีสันสวยงามแน่นอนครับ ถ้าท่านใดนะครับที่ชื่นชอบปลาคู่นี้นะครับ เอามาเปิดแบ่งที่คู่ละ แปดร้อย รวมส่งนะครับ เราก็แคปรูปหน้าจอเลยครับ แล้วก็ส่งทักไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า แปด สี่ แปด สอง แปด ครับ ก็ทักไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ เป็นปลาคุณภาพนะครับ คู่นี้สวยงามมากๆเลยนะครับ เป็นลวดลายสีเป็นสไตล์ นีโม่ multicolor ครับ ลักษณะสีสันก็มีความโดดเด่นสวยงามมากๆเลยครับ เป็นปลาที่มีสีเข้มสดนะครับ ถ้าท่านใดนะครับถูกใจ รีบทักทายกันเข้ามาด่วนเลยครับผม มาถึงปลาคู่ถัดไปของเราครับ คู่นี้ตัวผู้อยู่ด้านบนนะครับ มีขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วครับ ตัวเมียอยู่ด้านล่างขนาด หนึ่งจุดสาม นิ้วครับ ตัวเมียก็เริ่มมีไข่เยอะแล้วนะครับ เป็นสายพันธุ์ multicolor มุกฟ้าชมพูนะครับ สีสันก็สวยงามนะครับ เป็นปลาที่พองเก่งนะครับ แล้วก็ยืนน้ำสวยนะครับ ลักษณะสีสันก็มีความเข้มสด สวยงามมากๆเลยนะครับ สำหรับปลาคู่นี้ ถ้าท่านใดนะครับที่ชื่นชอบนะครับ ก็ ส่งรูปทักไลน์มาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า แปด สี่ แปด สอง แปด ครับ เปิดแบ่งที่คู่ละ แปดร้อย รวมส่งเท่านั้น สวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับคู่นี้ พ่อแม่พันธุ์นะครับ ตัวผู้และตัวเมียพองเก่งนะครับ ส่งลูกออกมา ถ้าได้ลูกปลาออกมาก็จะพองเก่งเหมือนพ่อแม่แน่นอนครับ สีสันก็มีความเข้มและก็ ลวดลายสวยงามนะครับสำหรับปลาคู่นี้ ถ้าท่านใดชื่นชอบนะครับ ก็ ส่งรูปทักไลน์มาด่วนเลยครับ มาถึงปลาสวยคู่ถัดไปของเราครับ คู่นี้ก็จะเป็นสายพันธุ์ที่เป็น โคยกาแล็กซี่ เนื้อเหลืองมุกเคลือบเงานะครับ เป็นปลาที่มีสีสันที่สวยงามโดดเด่นนะครับ ตัวผู้ มีขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวเมียตัวด้านบนนั้นครับ ขนาด หนึ่งจุดสาม นิ้วครับ ตัวเมียมีไข่เยอะแล้วนะครับ เอามาเปิดแบ่งกันที่คู่ละ แปดร้อย รวมส่งนะครับสำหรับ โคยกาแล็กซี่เนื้อเหลืองมุกเคลือบเงานะครับ คู่นี้พองเก่งนะครับ ทั้งตัวผู้และตัวเมียนะครับ น่าจะถ่ายทอดลูกออกมา พองเก่งและก็สีสันสวยงามแน่นอนครับ ถ้าท่านใดนะครับที่ชื่นชอบปลาคู่นี้นะครับ ก็แคปรูปหน้าจอนะครับ แล้วก็ทักไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า แปด สี่ แปด สอง แปด ก็ทักไลน์เบอร์นี้ได้เลยครับผม ปลามีความแข็งแรงแล้วก็พองเก่งยืนน้ำสวยนะครับ และตัวเมียก็มีไข่เยอะแล้วนะครับสำหรับ Koi Galaxy เนื้อเหลืองมุกเคลือบเงาคู่นี้นะครับ ถ้าท่านใดชื่นชอบห้ามพลาดเลยนะครับ ถ้าใครชอบนะครับรีบทักมาด่วนเลยนะครับสำหรับคู่นี้ Koi Galaxy เนื้อเหลืองมุกเคลือบเงาครับ ตัวผู้และตัวเมียพองเก่งมากๆเลยนะครับ ครับตัวผู้อยู่ด้านบนนู้นครับตัวเมียจะอยู่ด้านล่างเนี่ยครับ ตัวผู้ขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับตัวเมียขนาด หนึ่งจุดสาม นิ้วครับ ตัวเมียมีไข่เยอะแล้วด้วยนะครับสำหรับปลาตัวเมียเนี่ยครับ ว่ายมาอยู่ด้านหน้านี่ครับสวยงามมากๆเลยครับ ทักมาด่วนเลยครับผม มาถึงปลาคู่ถัดไปของเรานะครับ คู่นี้ก็จะเป็นสไตล์สีนีโม่ multicolor มุกเคลือบเงาอีกคู่หนึ่งนะครับ ก็มีความเป็นมุกทองนะครับคู่นี้ ทั้งตัวผู้และตัวเมียเลยครับ ตัวผู้นะครับอยู่ด้านหน้าขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วตัวเมียอยู่ด้านในนู้นครับขนาด หนึ่งจุดสาม นิ้วตัวเมียก็เริ่มมีไข่เยอะแล้วนะครับ เอามาเปิดแบ่งที่คู่ละ แปดร้อยรวมส่งเลยครับ ถ้าท่านใดนะครับที่ถูกใจนะครับรีบทักกันเข้ามาด่วนเลยนะครับสำหรับปลาคู่นี้ สีสันก็มีความเข้มสดสวยงามนะครับ ตรงตามพันธุ์นะครับสำหรับคู่นี้ นีโม่ multicolor มุกเคลือบเงา ติดมุกทองนะครับคู่นี้ สวยงามมากๆเลยนะครับ ถ้าใครชื่นชอบนะครับรีบทักมาด่วนเลยนะครับ ก็ แคปรูปหน้าจอนะครับแล้วก็ ทักไลน์นะครับส่งรูปมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า แปด สี่ แปด สอง แปด ครับ เป็นปลาที่พองเก่งนะครับแล้วก็ยืนน้ำสวยนะครับ ตัวผู้และตัวเมียพองเก่งทั้งคู่ครับ ถ่ายทอดลูกออกมาสวยงามแล้วก็พองเก่งแน่นอนครับคู่นี้ ถ้าท่านใดนะครับที่ชื่นชอบนะครับก็ รีบทักกันเข้ามาด่วนเลยนะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับคู่นี้ เป็นสไตล์นีโม่ multicolor มุกเคลือบเงานะครับแล้วก็ติดมุกทองด้วยครับ เนี่ยครับตัวผู้และตัวเมียพองเก่งนะครับ นี่ครับ พองไม่หยุดเลยครับสวยงามมากๆแล้วก็สีสันก็มีความเข้มสุด เป็นเข้มสดแล้วก็ สวยงามมากๆเลยครับ ถ้าใครชื่นชอบนะครับ ก็ ส่งรูปทักไลน์มาด่วนเลยครับ มาถึงปลาสวยอีกคู่หนึ่งของเรานะครับเป็นชุดคู่รักตัวผู้อยู่ ด้านล่างนะครับขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วครับตัวเมียอยู่ด้านบนขนาด หนึ่งจุดสาม นิ้วตัวเมียเริ่มมีไข่เยอะแล้วนะครับ เป็นสายพันธุ์ Koi Galaxy Yellow มุกฟ้าขาวนะครับ เป็นปลาสีสันสวยงามอีกคู่หนึ่งครับ ที่น่าจับตามองมากๆครับสำหรับคู่นี้ตัวผู้และตัวเมียนะครับพองเก่งทั้งคู่นะครับ ก็ น่าจะถ่ายทอดลูกออกมาสวยแล้วก็พองเก่งด้วยนะครับ ถ้าใครชื่นชอบนะครับก็เปิดแบ่งไปเลยครับที่คู่ละแปดร้อยรวมส่งนะครับสำหรับคู่นี้ ถ้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็แคปรูป แล้วก็ส่งมาที่ ไลน์ เบอร์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า แปด สี่ แปด สอง แปด ครับ ก็ส่งรูปมาที่เบอร์นี้ได้เลยครับผม เป็นปลาที่พองเก่งนะครับทั้งตัวผู้และตัวเมียเลยครับ จ่ายลูกออกมาต้องเป็นปลาที่สวยและพองเก่งแน่นอนครับ ตัวผู้ก็เป็นปลาที่ยืนน้ำสวยเลยครับ แล้วก็สีสันก็มีความเข้มสดสวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับปลาคู่นี้ ถ้าท่านใดชื่นชอบนะครับก็ ส่งรูปทักไลน์มาที่เบอร์ได้เลยครับ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า แปด สี่ แปด สอง แปด ครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันนะครับและก็เข้ามาอุดหนุนปลากัดสวยๆในช่องของเราด้วยครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ